มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง สัญญาณอันตรายกำลังดังขึ้นที่ชายแดนลาวครับ ฮุนเซน งัดมุกเดิมที่เคยใช้เล่นงานไทยกลับมาใช้อีกแล้ว สร้างถนนบังหน้า สร้างหมู่บ้านบังตา แต่ข้างล่างซ่อนบังเกอร์ใต้ดินเพียบ นี่คือแผนชั่วยึดพื้นที่ที่ไทยเราเคยเจ็บมาก่อน วันนี้ต้องจับตาชายแดนลาว ก่อนที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย และก่อนที่ฮุนเซนจะลากทั้งภูมิภาคลงเหวไปด้วยกัน เบื้องหลังยุทธวิธีนี้มันแนบเนียนขนาดไหน และทำไมรอบนี้จีนถึงจะไม่เอาไว้ เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสม็นอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหา ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องการก่อสร้างที่ไม่ได้มีไว้เพื่ออยู่อาศัย แต่มีไว้เพื่อรุกรานเพื่อนบ้านครับ พี่น้องครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการที่ประเทศเพื่อนบ้านมาตัดไม้ สร้างถนนเลียบแม่น้ำโขง สร้างเพิงพักชั่วคราว มันก็ดูเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ พัฒนาความเจริญ แต่ช้าก่อนครับสำหรับกรณีของกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซน มันไม่ได้โลกสวยแบบนั้นครับ ไทยเราเคยโดนมาแล้วครับ ที่เรียกว่าหมู่บ้านยุทธศาสตร์ หน้าฉากคือชาวบ้านทำนา แต่หลังฉากคือคลังแสง วันนี้ภาพแบบเดิมกำลังเกิดขึ้นที่ชายแดนลาวครับ ฮุนเซนกำลังจนตรอกจากการแพ้ไทย เลยหันไปหาที่ระบายออกทางอื่น ผมในฐานะคนไทยที่เคยเห็นลูกไม้นี้มากับตา ยอมไม่ได้ครับ ที่จะเห็นเพื่อนลาวโดนหลอกซ้ำ เราต้องมาถอดรหัสกันครับ ว่าสิ่งที่ตาเห็นกับสิ่งที่เป็นจริง มันต่างกันยังไง พี่น้องลาวครับ ฟังผมนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นว่ากัมพูชามาตัดไม้ สร้างถนนเลียบแม่น้ำโขง สร้างเพิงพักชั่วคราว อย่าคิดว่าเขามาพัฒนาความเจริญนะครับ ไทยเราเคยโดนมาแล้ว นี่คือยุทธวิธี salami slicing หรือการเฉือนเนื้อทีละนิดครับ เขาจะค่อยๆ ขยับหลักเขต ค่อยๆ เอาคนของเขาเข้ามาอยู่ เอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์อยู่ข้างหน้า เอาทหารซ่อนข้างหลัง พอกระทบกระทั่งกัน ยิงกัน เขาก็จะถ่ายคลิปชาวบ้านร้องไห้ แล้วอ้างว่าลาวยิงประชาชน นี่มันตำราโจรหน้าเดิมชัดๆครับ สูตรสำเร็จที่ฮุนเซนใช้มาตลอด สี่สิบ ปี ถ้าท่านเผลอใจอ่อน วันพรุ่งนี้ตื่นมา ที่ดินตรงนั้นจะเป็นของเขาไปแล้วครับ
สังเกตดูถนนที่เขาสร้างนะครับ เขาไม่ได้สร้างเสมอพื้นดิน แต่เขาจงใจถมสูงผิดปกติครับ ทำไมต้องถมสูง ไม่ใช่กันน้ำท่วมหรอกครับ แต่เพื่อใช้เป็นกำแพงดิน บังคับทิศทางยิงไงครับ ทหารกัมพูชาจะแอบอยู่หลังถนนแล้วยิงข้ามมา ส่วนทหารลาวจะมองไม่เห็นตัว นี่คือเทคนิคการสร้างป้อมปราการในรูปแบบของสาธารณูปโภคครับ ร้ายกาจมาก พอลาวประท้วง เขาก็จะบอกว่าก็แค่ทำถนนให้ชาวบ้าน แต่จริง ๆ คือการสร้างแนวป้องกันทางทหารชัด ๆ
และชาวบ้านที่ย้ายมา เช็คดีๆนะครับ เป็นชาวบ้านจริงหรือเปล่า หรือเป็นทหารอาสาที่ถอดเครื่องแบบ ข้อมูลจากชายแดนไทยเคยระบุชัดว่า กลางวันคนพวกนี้ถือจอบเสียมทำไร่ แต่กลางคืนถือปืน เอช เค ลาดตระเวน นี่คือการแทรกซึมแบบกองโจรที่ใช้กฎหมายระหว่างประเทศคุ้มครอง พอลาวจะจับ เขาก็โวยวายผ่านสื่อโลกว่า รังแกพลเรือน ฮุนเซนถนัดนักเรื่องเล่นบทเหยื่อแบบนี้ เพื่อหาความชอบธรรม มาเจาะลึกศัพท์ทหารกันหน่อยครับคำว่าคูเลตไออาคารคอนกรีตแปลกๆ ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือร่องน้ำลึกๆ ที่เขาขุดริมแดนเนี่ย เขาจะอ้างว่าเอาไว้ระบายน้ำเอาไว้ทำชลประทาน แต่ความจริงมันคือบังเกอร์ครับ ยามสงบใช้ระบายน้ำยามรบใช้เป็นสนามเพาะให้ทหารลงไปซ่อนแล้วยิงสวนออกมา คนทั่วไปดูไม่ออกหรอกครับ นึกว่าเป็นท่อระบายน้ำธรรมดา แต่ทหารอาชีพเขารู้กันครับ ว่านี่คือ preparation of the battlefield หรือการเตรียมสนามรบ ฮุนเซนไม่ได้มาดีแน่นอนครับ เขาเตรียมการไว้หมดแล้วว่าจะรบตรงไหน จะซ่อนตรงไหน นี่คือความเจ้าเล่ห์เพทุบายที่น่ากลัวที่สุด ทำไมฮุนเซนต้องมาหาเรื่องราวตอนนี้คำตอบมันอยู่ในหลักจิตวิทยาครับ เพราะเขาต้องการพื้นที่ข่าวใหม่ ข่าวแพ้ไทยมันดังเกินไป ข่าวสแกมเมอร์มันฉาวเกินไป เขาต้องหาเรื่องใครก็ได้ที่ดูอ่อนแอกว่า เพื่อประกาศชัยชนะปลอมๆ ให้คนในชาติชื่นใจ เป็นการเบี่ยงเบนความสนใจระดับคลาสสิกของเผด็จการใกล้ตายครับ เขาหวังจะใช้เลือดเนื้อของทหารลาวมาเซ่นสังเวย เพื่อต่ออายุเก้าอี้นายกของตัวเอง แต่ฮุนเซนลืมไปข้อหนึ่งครับ สมัยก่อนตอนทำกับไทย โลกยังไม่รู้ไส้รู้พุง โซเชียลยังไม่แรงขนาดนี้ แต่วันนี้สถานะของกัมพูชาเปลี่ยนไปแล้วครับ ป้ายชื่อ Scam Hub แขวนคออยู่หรา สื่อจีน สื่อสิงคโปร์ จ้องตาเป็นมัน ดาวเทียม spy ของมหาอำนาจส่องลงมาเห็นทุกความเคลื่อนไหวครับ ขืนเอารถถังไปวิ่งเพ่นพ่านแถวลาวอีก โดนจับภาพประจานทันทีครับ ข้ออ้างเรื่องไทยรังแก หรือลาวรังแก ใช้ไม่ได้ผลแล้ว เพราะเครดิตของฮุนเซนมันติดลบ โลกพร้อมจะเชื่อว่ากัมพูชาเริ่มก่อนเสมอครับ อย่าลืมว่าสปปลาวคือแบตเตอรี่แห่งเอเชียนะครับ การที่กัมพูชาไปป่วนชายแดน มันเสี่ยงจะกระทบต่อแนวสายส่งไฟฟ้าและเขื่อน ถ้าฮุนเซนบ้าเลือดขึ้นมา ตัดสายไฟ หรือยิงถล่มสถานีจ่ายไฟ ไม่ใช่แค่ลาวเดือดร้อนครับ ไทยและเวียดนามที่ซื้อไฟจากลาวก็จะโดนหางเลขไปด้วย งานนี้ศัตรูฮุนเซนจะเพิ่มขึ้นอีกเพียบ จากเรื่องชายแดนเล็กๆ จะกลายเป็นวิกฤตพลังงานระดับภูมิภาคที่ไม่มีใครยอมใคร
การเปิดศึกกับลาว ในวันที่ตัวเองถูกตีตราว่าเป็นผู้ร้ายเท่ากับฮุนเซนกำลังยื่นมีดให้คนอื่นมาแทงตัวเองครับ และคนที่ถือมีดเล่มใหญ่ที่สุด คือจีนครับ จีนลงทุนสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมจีน ลาว ไทย ลงไปมาเลเซีย จีนต้องการเส้นทางนี้มาก ถ้าฮุนเซนมาจุดไฟสงครามขวางทางรวยของจีน ตายสถานเดียว จีนจะไม่เอาไว้แน่ครับ เขาจะเขี่ยฮุนเซนทิ้งเหมือนเขี่ยก้อนกรวดในรองเท้า งานนี้ฮุนเซนกำลังเดินหมากที่เสี่ยงที่สุดในชีวิต และน่าจะเป็นหมากตาเดินสุดท้ายด้วยครับ ที่สำคัญที่สุด แถวนั้นมันใกล้กับเส้นทางยุทธศาสตร์รถไฟจีนลาวครับ สินค้าจีนเป็นล้านตู้ขนผ่านทางนี้เพื่อลงมาอาเซียน ถ้ากัมพูชาทำสงครามจนกระทบการเดินรถ หรือทำให้เส้นทางไม่ปลอดภัย จีนไม่แค่ส่งหนังสือเตือนแน่ครับ แต่อาจจะถึงขั้นสั่งเปลี่ยนผู้นำทันที เพราะสำหรับจีน เงินและเส้นทางการค้าสำคัญกว่าหน้าตาของฮุนเซนเยอะครับ ฮุนเซนกำลังแหย่เท้าเข้าไปในกับดักมังกรโดยไม่รู้ตัว สรุปสถานการณ์วันนี้นะครับ เตือนลาว จับตาดูทุกก้อนหิน ทุกร่องน้ำที่เขาสร้าง มันคืออาวุธทั้งนั้น ไทยเราผ่านจุดนั้นมาแล้ว เราเจ็บมาก่อน เราจึงกล้าเตือนด้วยความหวังดี อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจโจรครับ ฮุนเซนกำลังขุดหลุมพรางดักคนอื่น แต่สุดท้ายเขาจะตกลงไปตายในหลุมที่ตัวเองขุดนั่นแหละครับ กรรมตามทันตาเห็นแน่นอน สุดท้ายนี้ขอส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องชาวลาว เราคือเพื่อนบ้านที่รักกัน ใครคิดร้ายกับเรา เราต้องรู้ทันและช่วยกันปกป้องบ้านของเราครับ ขอบคุณครับ สรุป สี่ ประเด็นสำคัญครับ หนึ่ง. มุกเดิม ฮุนเซนใช้แผนสร้างถนนและหมู่บ้านบังหน้าเพื่อรุกคืบพื้นที่ลาว เหมือนที่เคยทำกับไทย สอง. คูเลตซ่อนกล ร่องน้ำและสิ่งปลูกสร้างริมแดน แท้จริงคือบังเกอร์และสนามเพลาะเตรียมรบ สาม. โลกจับตา กัมพูชาถูกมองเป็นผู้ร้ายในเวทีโลก การขยับตัวรุกรานลาวจะถูกประณามทันที สี่. จุดจบตระกูล การขวางเส้นทางยุทธศาสตร์จีน จะทำให้จีนไม่พอใจ และอาจถึงขั้นเปลี่ยนตัวผู้นำ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ